ソードアートオンラインインテリンクスタート。
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor และในวันนี้ตู้อาโก้ก็ต้องเปิดให้สุด เพราะว่ามันจะหมดวันที่ 14 นะ หรือวันที่ 14 น่าจะตี 2อ่ะ ประมาณวันนี้ ประมาณวันอังคารตี 2เพราะฉะนั้นเราต้องรีบเปิดก่อนที่มันจะหายไป ตู้อังโก้นี่ของดีอยู่นะข้างในอ่ะ ตามที่ผมเคยรีวิวเอาไว้แล้ว ก็ไปดูได้ที่ขวาบน เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ ช่วงนี้ก็ฟาร์มเฟสบอร์ดไปเรื่อยๆ <laughs> ดูดีได้มา2เวลนะ เอาสัก150แล้วกันกำลังดี วันนี้เราจะไปเปิดกันที่ชั้นใหม่แล้วกัน
バイバイ。
โอเค เราก็จะนั่งเรือเปิดกาชากันนะ คราวแล้วจำได้ว่านั่งเรือแล้วได้ของดีอยู่นะ ไป เรือออกสักที Let we go ทำไมหน้าดำๆวะ เฮ้ย ทำไมหน้าซีดวะ ทำไมหน้าเทาอะ
よいしょっと。
อ้าว เมื่อกี้ทำไมหน้าเทาๆ โอเค ไป เปิดกันเลยแล้วกัน ถ้าใครอยากรู้ว่าตู้นี้มี skill อะไรบ้างก็ย้อนไปดูคลิปเก่าได้ที่เคยแงะตู้นี้ให้ดู หรือไม่ก็จะกดที่ขวาบนก็ได้ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ ผมเปิดไปแล้ว1 step เหลืออีก2 step ก็สุดทางไปกันเลยที่เพอ step นี้มันก็มาแล้วเปล่าวะ แต่บอกเลยว่าต่อให้ step นี้มา ก็เปิดสุดอยู่ดีนะจ๊ะ มาแล้วครับใบแรก ไป ถ้าเป็นลูกขวานมาก็มีลุ้นอยู่นะ เงียบเกิน แต่ปกติสีฟ้า2อันนี้ถือว่าอาจจะดีก็ได้ ไม่ รู้สึก skill ติดตัวจะมาเยอะเกินไปปะเนี่ย เฮ้ย มาแล้ว ฟริง เลเปียนี่ไม่น่ามีหวังนะอาโก้ไม่ได้ มีเลเปียปะ ไม่น่าใช่ มีดเหรอมีดก็มีอยู่หน้าตู้ปะ อันที่เป็น SSR หรือปะเฮ้ยทองเว้ย ใช่ปะ อะไรอะ เฮ้ย นี่มัน skill
I watched that.
SSSR นี่ มาว่ะ ของดีนะเนี่ย เดี๋ยวผมไป รีวิวให้เลยนะตอนจบ ว่ามันดีขนาดไหนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าดีจริงหรอ แต่ว่ามันต้องปั๊ม stack ด้วย เดี๋ยวมาลองกัน ว่าสบายใจแล้วแบบเน็กๆได้เลยเนี่ยสิวสิว <laughs> เฮ้ยอย่านะจะทอนอันนั้นเดี๋ยวมีคนมันไส้ไม่ได้ ทอนอันเดียวพอแล้วบอกเลยสุดยอดอันเมื่อกี้ เราก็อาจจะเล่นสายมีดได้แล้วเนี่ยสงสัยต้องเล่นมีดบ้างนะถ้าจำไม่ผิดมันเป็น skill ยัดมีดปะ ไม่รู้จะดีอย่างที่รีวิวเอาไว้หรือเปล่านะ นี่ใช้3รูอ่ะ ใช้3รู บวก attack 0.5 ทุกๆ stack every stack เลยนะทุก stack เลย ไม่รู้มันจะนับแค่99หรือว่า9999บวกกันเดี๋ยวไปลองดูกัน เมื่อกี้เปิดทีเผลออาจจะ work เปิดทีเผลออีกรอบนึงปุ๊บไป step final turn มาครับอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ skill เมื่อกี้ <laughs> อันเมื่อกี้ควรมีแค่ใบเดียวพอไม่ต้องได้ซ้ำปลด limit break ไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่ามันจะถูกยัดลงไปใน skill มอสนั่นเอง เฮ้ยขวานมาเรียบร้อยได้อันหนึ่งวะเดียจัดไปครับพี่น้องลุยครับ แม่อย่าง สิวสิว ไปเน็กตกไปเลยอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวคราวนี้เราต้องไปห้องฝึกวิชา มีดใหม่ละ <laughs> อย่านะใหม่ก็เหรอ ใช่เอ้ยเอ้ยจะจริงจริงจริง ตกใจหมดนึกว่ามีดใหม่อีกเล่มหนึ่ง ควรจะมีแค่อันเดียวพอนะไอ้พวก skill ยัดอะไม่ต้องมีเยอะกว่านั้น เยอะกว่านั้นไปไม่มีประโยชน์ rapier ไม่ใช่แล้ว next เลย โลก็ไม่น่าใช่ next เลย หอกเหรอ หอกมีอยู่ใบหนึ่งปะ ดีแล้วที่ไม่ใช่หอกหอกรู้สึกจะเป็นใบกาก โอ้โอ้โอ้ no ดาบ ดาบก็คิดว่าไม่น่าใช่ อังโก้ไม่ได้มีดาบ อังโก้ไม่ได้ถือดาบ อังโก้ถือมีดกับอะไรวะ กับขวาน แล้วก็
見せてあげる。僕の強さを。ファイナルターン。
มีหอกนิดหน่อย อย่างเช่นอันนี้เป็นต้น อันนี้ขวานหรือเปล่า โชะมาครับ มาครับ ใช่แล้วครับ ขวาน โอ้ แม่งเอ้ย ไม่ใช่รีคอร์ด้วยวะ ขวานอะไรวะนั่น 1,000 ดาว เฮ้ย ขวานยัดนี่นะ เรามีมอสยัดขวาน แต่เราไม่มีมอสขวานนะจ๊ะ อันนี้อาจจะรีวิวให้ไม่ได้ Attack ขึ้นอยู่กับ HP ที่เหลืออยู่ HP ยิ่งสูงก็ยิ่งแรงขึ้นประมาณนั้น Critical Damage ใส่ศัตรูที่เป็นประเภทแทงแรงขึ้นปะ ว้าได้ skill ยัดมอส2อันเลยวะทั้งมีดทั้งดาบเลย ถือว่าการมาเรือครั้งนี้ไม่สูญเปล่า สุดจัดประหลัดบอก นี่ เป็นไงลอยได้ฮะ กลายเป็นเทพเลยเดียว งั้นเดี๋ยวลองใส่ skill เมื่อกี้ก่อนแล้วกัน โอ้เป็นอันสุดท้ายแล้วเนี่ย1,000 damage เดี๋ยวไปลองทุบเฉยๆก็ได้ ก็เป็นท่าทุบท่ามืดธรรมดานะ โอเคไปห้องฝึกวิชาเลยแล้วกัน จะแบบว่าไม่ต้อง buff อะไรมากนะขวาน เพราะว่าเราไม่มี <laughs> มอสขวาน ให้ตายเถอะ มี skill ยัดแล้วแต่ไม่มี mod ให้ มันจะแรงไหมเนี่ย ทุบเหรอ ทุบมืด ทุบมืด อันไหน อันนู้น จัดไปกระโดดทุบ ปึ๊บ 1,900 เอ้ย ไม่ใช่ 1,900 190,000 ก็ถือว่าแรงนะ เพราะดู skill อื่นดิ skill อื่นแม่งแป๊บ ไม่แรงขนาดนั้น คราวนี้เราจะกด recollection เพราะว่าเลือดเราจะมากขึ้น อ๋อแต่เลือดไม่แม่งเลือดไม่ฟื้นว่ะ ไม่ใช่เมื่อกี้มันติด double damage อยู่ เลือดไม่ฝืนเลือดไม่ฝืน เอาเป็นว่า skill นี้มันต้องเอาไว้ใน mod แล้วกันไม่รีวิวอะไรมาก อีกอันหนึ่งอะต้องใส่แบบเข้มๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตจัดมีดก่อนแล้วกันนะ เอาละคราวนี้เรามาลองเวอร์ชั่นที่ ยังไม่ใส่ก่อนแล้วกัน สบายใจจังไม่รู้ว่าจะแรงหรือเปล่านะ250,000เดี๋ยวลองฟันตรงๆก่อนแล้วกัน โอเคเป็นท่านี้ คราวนี้เราจะมาลองยัดใส่มอสอลิสแล้วกันนะ เอามาฟันตรงๆมันไม่แรงอยู่แล้วเพราะ damage ตั้งต้นมันแค่500ควาย เอาไปยัดอะแรงแน่ๆอันนี้แบบว่าเสียบเฉยๆเลยเฮ้ยเสียบผิดอัน โอ้เสียบอันไฟก็250,000แล้วขนาดยังไม่มี stack เดี๋ยวนะมันแรงขึ้นได้ไงวะ เรายังไม่ได้ยัด stack กันนะแปลว่าเอฟเฟกต์มันต้องไม่เกิดดิ เสียบผิดอันปะเนี่ย โอเค250,000เท่าเดิมแล้วเดี๋ยวนะธาตุไม่มีผลเหรออันนี้ธาตุไฟ ทำไมมัน เท่ากันวะ อ่ะเป็นว่าปรับ stack ก่อนแล้วกันนะ อ่ะโอเค99 stack หมดแล้ว เดี๋ยวขออีกทีนึงเพื่อความชัวร์99หมดแล้วนะ อันนี้ลอง เท่าไหร่วะมองไม่ทัน เดี๋ยวแตกหลุดไปนะ โอเคเลี้ยง stack ก่อนเดี๋ยวรอให้ไอ้เลขนี้หายก่อน ดูยากจัดเมื่อกี้ โอ้ เป็นล้านเลยนะเป็นล้านเลยเหรอเพ่ คราวนี้เรามาลองมาจัดเต็มดีกว่า มาลองจัดเต็ม1,700,000 feeling นี้มันดีจริงๆเลยปกติมีดแม่งฟันไม่แรงขนาดนี้ ปกติผมไม่เคยใช้มีดฟันแรงขนาดนี้มาก่อน เอาละ stack หมดแล้ว ดูเหลือแค่พิษอันเดียวนะเหลือแค่พิษอันเดียวว่ามันแตกต่างกันเมื่อกี้ไหม รอนี่หายก่อน เฮ้ยพิษอันเดียวก็ได้นะ99 stack อะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผม99หมดใช่ไหม เมื่อกี้ต้องลองดูว่าเสียบธรรมดามันจะล้านไหม โอเคไม่ล้านแปลว่าต้อง99 stack มีผล ประมาณ300,000ถ้าเกิด99ก็ล้านหนึ่งอ่ะโอ้ใช้ได้ skill นี้ใช้ได้ แต่มันก็อาจจะใช้ยากนิดหน่อยเพราะว่าต้องเก็บ stack ไง โอเค บอกเลยว่าแรงมากแต่ว่าต้องมี stack เนี่ยเวลาบอสกิลมาเดี๋ยวผมก็ใช้ท่านี้ก็ได้นะเนี่ยท่านี้เป็นธาตุลมใช่ไหมถ้าเป็นฟันลมผมอาจจะใช้ท่านี้แล้วก็ เก็บ stack เอาแจ๋วเอาไว้เจอกัน see you again next time.